ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพีว่าสิบสี่ไวเย้ไม่ได้ลงวิดีโอมานานเลย วันนี้ผมก็บอกไปในโพสต์นะว่าผมจะลงอะไร มาเลยพระเอกของเรา เพกาซัส กับสนามใหม่ เหมือน มันจะพูดยังไงอะ ไม่ใช่ทุกคนอาจจะว่าผมว่าผมหาเป็นบ้าทุกคนอาจจะว่าผม หาว่าผมเป็นบ้านะครับ ไม่ได้เป็นนะ เขาก็จะบอกว่าก็พยายามมัน เป็นบ้าแล้ว แกะ กันแกะ กันแกะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว มาเปิดก่อน Just touch in my นี่คือช่วงเวลาที่นานที่สุดครับ ก่อนจะได้ไปเป็นต้องความเรื่อง ต้องลำบากเรื่องสกอตเทปก่อน มันก็เกะยากกันเหลือเกินเนาะ ติดเลยนี่ครับใครทันเอาไปเลยนะครับ มาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ เปิดมา โอ้ที่ชูดอย่างสวย ไม่เคยมีที่ชูด การ์ดนะครับนี่มาดูกันคอมโบเรื่องของเขา เดี๋ยวอ่านกัน กงกล่องไม่สนใจแล้วนี่นะครับสายไม่ใช่ ใช่ มาแล้วแม่ครับ เดี๋ยวมา กรรไกรไม่มีแล้ว กรรไกรมีไหมอ่ะแม่ มีกรรไกรไหมอ่ะ ไม่มี ไม่ได้แล้วแกะได้ ไม่ว่าดูเข้ามาแล้วดู เออ สายยางสวยสีขาว นี่สีขาว อ๋อ เราจะยังไม่พูดถึงเบเบ้นะครับเดี๋ยว แป๊บเดี๋ยวมาครับ ทุกคนนะครับแกะเบเบ้กันระวังมีดด้วยนะครับ โอเค งั้นเราดูเบเบ้กันเลยที่มันขาด นี่เป็นไง นี่นะครับที่ถอดออกมา CX Just Trust him นี่นะคะเทอร์โบ เทอร์โบสวยมาก นี่ไง อ๋อมอนเพกาซัสบลาสนี่ สวยไหม เดี๋ยวแค่อย่างท้ายละ ที่ชูด อะ โอเคได้แล้วทุกคน ไม่ผมใช้เครื่องแม่ถ่ายนะผมไม่ได้ใช้เครื่องอื่นทุกคนรู้ไหมทำไม ก็แบตหมดชาร์จอยู่ โอ้ สวยมาก ลื่นด้วย ผมไม่เคยดีใจขนาดขนาด นี่ ยังไงถอดนี่ นี่ถอดนี่ละ นี่ได้มาแล้ว นี่นะครับ A แล้วก็ เพกาซัสบลาสนี่ บีบลาสบีบลาส เขียบประกอบไง ประกอบไงอ่ะจับไม่ได้อีก สองสามสี่ อันนี้ผิดด้าน เฮ้ยวอตคือมันร้องดิ มาเปด วอต โอเคได้แล้ว มาลองทดสอบการวิ่งกันนะ สูงมาก ผมเพิ่งเลย มาลองแบบนี้กัน เอ โช พุท ยังโหดนะครับ จะเดี๋ยวไม่ให้กล้องดูนะ ถ้ามันมา ก็จะเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าเทอร์โบ นี่เทอร์โบ ไม่ใช่ใช่ไม่ตัวตัวไม่ต้อง เอวะจะเข้ามาร้องดิ มาดิเดี๋ยวชื่อ ไม่สูงอย่างนั้นอะ นี่ครับเพกาซัสเทอร์โบ นี่เดี๋ยวผม ของงอสายแป๊บสายมัน มาดูกันมาดูกัน ฉันเซ ไม่ช่วยสักสี่ แล้วก็ฉันไม่ต้องกลัวจะสัก เหมือนกันเขามีเซตไหนที่แนะนำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเซตของไอ้เจ้า เซบูรัสเฟมกับเพกาซัสบาร์นะ เฮ้ยเพกาซัสบาร์ มา เฮ้ย เฮ้ย นี่ภาพ spoil วะเนี่ย เดี๋ยวภาพ spoil เคย มาเพเพกาซัสเบฟ W M แปดห้า แล้วก็ ยู เอ็น นะครับ ครับผม S E M I B S K เพว่าเข้ามาลองดิ E B on the B the bus B on the B the truck นี่ครับวันนี้ เทอร์โบ อันนี้เทอร์โบปรับโหมดได้ อันนี้ตัวที่สองที่ปรับโหมดได้นะครับที่ผมเคยเห็น ก็บอกไงไอ้ตรงหัวนี้ที่มันเปลี่ยนได้ เจ โช วัน เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ยังโหด เฮ้ย เอาใหม่ดิ ผมจะชุดเบาๆไปนะ มันจะหมุนยังไงไปดูกัน เออ ชุด แป๊บทุกคน ผมอาจจะทำให้ โอเคครับ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ใช่ เดี๋ยวจะถอดให้ดูกันนะครับนี่ จะถอดข้างล่าง นี่นะครับล็อกชิปเพกาซัสแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ส่วนอย่างสุดท้าย A เพกาซัส A นะครับ คือว่า main rate exit อะไรวะ exit exit base อะ exit base A นะครับ exit base A ล็อกชิปเพกาซัสบาร์ ให้ทุกคนมันตลกนะ แตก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  มาแล้ว บอส เทอร์โบเอ้ย ผมว่าเสียงอะไร นี่อย่างสวย ผมบอกอย่างสวยไปกี่รอบแล้ว นี่นะครับคอมโบของมันก็จะเป็นที่เขาแนะนำนะครับมาอ่านกัน คือ อืม เพกาซัสเบฟเพกาซัสที่ล็อกชิปเป็นดานเบฟนะครับ เอ็ม แปดห้า ของไทเซราเพส กับ บิด ยู เอ็น Under Needle ของตัวอะไรสักทีตัว ตัวที่มันใช้ได้เป็นเพกาซัสบาร์กับเซบรัสเฟมนะครับ เซบรัสเฟม คลิปนี้ก็จบลงไปนะครับการรีวิวเพกาซัสบาเทอร์โบ สนามใหม่ครับ ขนาดมันจะไม่พูดถึงกันเลย นี่ ลองไวเดอร์ลืมพูดเลย ไม่ใช่ลองไวเดอร์เบเบดเอ็กไวเดอร์ลันเชอร์แต่ว่าสายยาว ไวเดอร์ลองไวเดอร์นะครับ ลื่นมาก นะครับ จบ สวัสดีครับ